มา มาแล้วหนึ่งแต้มครับ มาแล้วหนึ่งแต้มครับ โอ้ ใหญ่อยู่นะครับ ใหญ่อยู่นะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาครับ
มาครับ วันนี้เราจะไปตกปลากันครับ นี่ตากล้อง นี่เราได้เอาเหยื่อลงไปแล้วผู้ชม มา ลุยกันเลย ลุยเลย ลุยกันเลย ไป เฮ้ย โอ้โห แม่นซะเหลือเกิน นะครับ มา อันที่สอง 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 นี่ก็แคบ มา ไปเลย นี่ครับ มา มาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่าครับ นี่เหยื่อของเรา นี่เหยื่อของเราครับ ท่านผู้ชม ช่องตัวใหญ่
สวัสดีครับ
ว้าว แจ๋ว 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 ไป เฮ้ย เฮ้ย
เอาครับ
เฮ้ย
โอ้ จีโอ้
อ่ะ ครับ
โอ้
แจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว
โอ้ จี
หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม
มาแล้ว เอา เดี๋ยวมาย้ายมีสงา โอ้ย นี่มา
ย้าย